เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ น้ำตก จ๊อกกระดิ่นนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่น้ำตกนะครับ ผมเองไม่ได้มาน่าจะเกือบ3 ปีแล้วนะ เคยมาเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว แล้วก็ ไม่เคยมาอีกเลย ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ที่มีโอกาสได้มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำตก จะยังสวยงามเหมือนเมื่อ ครั้ง3 ปีที่แล้วหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยว ตามมาดูกันครับ นี่นะครับ น้ำตกอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ นี่สะพานไม้ ข้ามลำธารนะครับเล็กๆ เป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกนะครับ ต้นทางน้ำตกจะอยู่ข้างในนะครับ พาไปดูครับ ถึงแล้วนะครับ น้ำตก จ๊อกกระดิ่นนะครับ ก็หลังจากที่3 ปีที่เราได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ป้ายทางเข้าจะเป็นตรงนี้นะครับ นะก็เป็นจุด เช็คอินถ่ายรูปได้เลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวเราจะ ออกมา ถ่ายรูปกันนะครับ ตอนขากลับ นะครับ ส่วนตัวของ บริเวณน้ำตกนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยว เราพาเข้าไปดูด้านในกัน
กินไงลูกกินแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้วนะครับ ด้านหน้าผมนะเป็นน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ ที่ เราพูดถึงนะครับ น้ำใสมากนะครับ เดี๋ยว เราพาเข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว ตามผมมาเลยนะครับ นี่ผมพา
แต่ด้านข้างใครๆก็มาแช่ได้
มาดูแล้ว นี่นะครับ ด้านหน้าผมนะครับ 1 2 3นี่ เป็นยังไงบ้าง นะ สวยมากนะครับ น้ำใสมาก โอ้ นี่ น้ำจากด้านบนนะครับ นะ ใสแจ๋วเลยเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวเราพาลงไปดูด้านล่างกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ ใจกลางน้ำตกแล้วนะครับ นี่แช่น้ำเลย ตรงบริเวณน้ำตกจะอยู่ จากต้นทางก็คือข้างบนนะครับ ไหลลงมาตามแนวหน้าผาด้านล่าง นะครับ ก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามาปะปายนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยัง นั่งเล่นได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าตรงบริเวณส่วนด้านในก็จะเริ่มลึกแล้ว จะเห็นได้ว่าสีน้ำมันต่างกันแล้วเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นเขียวๆก็จะลึกหน่อย นะครับ สวยงามนะครับ